รถมาเราก็ต้องรีบบึ่งครับ วันนี้โปรแกรมเราแน่นเอียดครับ ดาราค่าตัวแพงครับ
เฮ้ยบ้านไหนนะบ้านที่เขาบอกว่าได้อยู่ก็คือบ้าน
หลังใหญ่สุดยังไม่มีลูกค้าเช็คยังไม่มีลูกค้าเข้า
แต่คือเขาจองไว้
ใช่ เขาจองเราเราเรารีบเข้าไปดูกัน
อุ้ยตรงเนี้ย ดีนะ กระโดดน้ำแต่ไม่โดดนะ เกลือ บิวบิว
ใครจะรู้บ้างไหมเนาะ
เขาบอกบ้านไหน
บ้านหลังนี้แหละ หลังบนสุด โอเค เอ๊ะ มันไม่ใช่หลังนี้นี่หว่า
ฮะ มีคนอยู่นี่โอน
ไม่มีไม่มี อันนี้ไม่มีลูกค้าเช็คอิน
ไม่มีเหรอรู้ได้ไง
ไม่มีกระเป๋า
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ห้องแค่นี้
รู้สึกไงมั่ง
ไม่ เป็นคนตัวอ้วนไงเลย เอ้าห้องแค่นี้เหรอ
<laughs>
คือ
ก็อ๋อ
คือ
อันนี้สองคนลืมไปโทษทีหกคนอยู่หลังนู้นนี่นี่หลังนี้หลังนี้
คือประมาณ อ๋อ
หลังนี้มีห้องแต่งตัวสองห้อง หลังนี้จะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียว
คือประมาณว่าเป็นตัวใหญ่ไปถามว่าฮะห้องห้องแค่นี้
พอดีไม่ได้เปิดไฟจะมืดหน่อยนะครับ
เอ้ยแต่ก็โอเคบรรยากาศน่ารักน่ารัก
โอ้ เออยังไม่อยู่อ่ะ <laughs> เนี่ย
นี่เลย
อ๋อ เนี่ยนั่งได้เลย
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาไปเอาไปฝากกีโต้
ว้าว
ต้องเอามาต้องบอกว่านูนูมาแล้วนะ
อืม
มามาเที่ยวก่อนอุ้ย ยังไงเนี่ยอย่างนี้ว้าย
นั่ง
อุ้ย เกือบ
แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงทนทาน
อุ้ยเจ็บอ่ะเดี๋ยว
เจ็บอะไรหรอ
มัน
มันหนีบ
ไม้ไผ่นี่
<laughs> หนีบ
ไม่ เดี๋ยวนะ
เอานะ
อืม
สามสอง เดี๋ยวขอฉากทะเลด้วยนะ โอ้โห เห็นผาด้วยอ่ะ สามสอง ไม่เอาอ่ะอ้วนอ่ะ <laughs> เอาใหม่ซะ ต้องต้องต้องหันไปทางนู้นเลยอ่ะ เอานะ สามสอง เอาเอาเห็นหน้าหน่อยแต่เห็นแล้วแบบหน้าเอียงเอียงอ่ะ
เดี๋ยวนะใส่แว่นเดี๋ยวตาหยี
เออใส่แว่นใส่แว่นเพราะกลางวัน
ตาหยีไง
โอ้เหมือนดาราเลย สามสอง เอานะอีกทีนึงอุ้ยทำไมใส่แว่นแล้วมันสว่างอ่ะ
ตลอด
สามสอง ไม่เชื่อดูดิรูปที่ใส่แว่นจะสว่างหมดเลย
จริงเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นเทคนิคกล้องนะครับถ้าใครมีแว่นนะครับพยายามใส่แว่นอ้าวเมื่อกี้ผมลืมเลื่อนไปดูเป จริงด้วยอ่ะไม่ได้เลื่อนดูไปดูเปเออน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ นี่
อ้าว
นี่ทะเลาะกันนี่ก็กระโดดไปได้เลยนะเวลาทะเลาะ
ก็ใช่ใช่
เวลาทะเลาะอย่าทะเลาะกันนะถ้าทะเลาะกันนี่โดดหน้าผานะ
ก็ตกตกทะเลอะครับเพราะว่าเขาเปลเขาจะอยู่ริมผานะครับค่อนข้างจะรู้สึกตอนแรกก็มารู้สึกเสียวๆเหมือนกัน
ขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวเอาเอาเอาถ่ายแล้วให้มันเห็นแบบ
เห็นหิน
ด้านหลังเออเห็นหินเห็นน้ำเงี้ย
สามสอง อ่าหมุนขึ้นนะ
เห็นปะ